ปรัชญาธรรม สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ตอนที่สอง สุนัขก็มีหัวใจ หากคนเรามีคารวะต่อคนด้วยกัน ต่อสัตว์ต่อพืชและต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้ว รับรองได้เลยว่า โลกนี้จะไม่มีความรุนแรง จะไม่มีความขัดแย้งแบ่งชั้น เพราะคารวะหรือความเคารพจะทำให้เรายอมรับนับถือในผู้อื่น สัตว์อื่นหรือสิ่งอื่น จนไม่กล้าเข้าไปก้าวก่ายให้ได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ สมเด็จโตนั้นท่านมีคารวะแม้แต่ต่อสุนัข ครั้งหนึ่ง ท่านเดินไปพบสุนัขนอนขวางทางอยู่ ท่านได้พูดกับสุนัขว่า โยมจ๋า ฉันขอไปทีนะจ๊ะ พฤติกรรมอย่างนี้ใครเห็นเข้าก็ว่าบ้า แต่สมเด็จโตท่านทำได้สบายมาก เพราะหัวใจท่านมีคารวะธรรม เหตุที่ท่านเรียกสุนัขเป็นโยมก็เพราะว่า ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ก็เคยเสวยพระชาติเป็นสุนัข ท่านก็ไม่รู้ว่าสุนัขตัวนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์หรือเปล่า ท่านขอทางแก่สุนัขแล้ว ท่านก็เดินเลี่ยงไปไม่ยอมข้ามตัวหมาไป จากเรื่องนี้จะเห็นว่า แม้แต่สัตว์ชาติเดรัจฉานอย่างสุนัข ก็สามารถเป็นพระโพธิสัตว์ได้ แล้วคนชาติมนุษย์เล่าจะบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์บ้างไม่ได้เชียวหรือ ในเรื่องของสุนัขที่เป็นพระโพธิสัตว์นี้ แสดงว่าพุทธภาวะ ภาวะแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้น มีอยู่ในสัตว์ด้วยเหมือนกัน ไม่อย่างนั้น สุนัขจะเป็นพระโพธิสัตว์ไม่ได้เลย จึงสอดคล้องกับคำสอนของท่านฮวงโป อาจารย์เซนผู้ยิ่งใหญ่ที่ว่า พระพุทธเจ้าทั้งปวงและสัตว์โลกทั้งสิ้น ไม่ได้เป็นอะไรเลย นอกจากเป็นเพียงจิตหนึ่ง นอกจากจิตหนึ่งนี้แล้วมิได้มีอะไรตั้งอยู่เลย จิตหนึ่งนี้เท่านั้นเป็นพุทธะ ไม่มีความแตกต่างระหว่างพุทธะกับสัตว์ทั้งหลาย เพียงแต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายไปยึดมั่นต่อรูปธรรมต่างๆเสีย และเพราะเหตุนั้นจึงได้แสวงหาพุทธภาวะจากภายนอก การแสวงหาของสัตว์เหล่านั้นนั่นเอง ทำให้เขาพลาดจากพุทธภาวะ สอนให้รู้สึก การสอนคนนั้นไม่ใช่จะสอนกันได้ง่ายๆ การสอนหนังสือหนังหาสอนให้คิดเลขอ่านเขียนนั้นยังพอทำเนา ถึงจะพอมีความยากเย็นอย่างไรกันบ้างก็ยังพอไหว แต่การสอนเรื่องธรรมะเรื่องศาสนาเรื่องศีลธรรม จริยธรรมนี่สิลำบาก สอนกันยากและจริงๆแล้วมันจะสอนกันได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ยังสงสัยอยู่ การสอนศีลธรรมจริยธรรม เท่าที่ทำกันอยู่มักไม่ใคร่ได้ผล สอนแล้วฟังแล้วก็แล้วกันไปไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติกันอย่างจริงๆจังๆ จึงไม่ค่อยได้ผล ซึ่งมีสาเหตุมาจากหลายประการด้วยกัน เช่น สภาพแวดล้อมนำไป ใจไม่แข็งพอ ผู้สอนไม่เก่งพอที่จะจูงใจ หรือคำสอนไม่จี้จุดไปถึงใจ ทำให้ใจที่ด้านชาไม่รู้สึก ไม่แวบขึ้นมาเป็นต้น ลองดูตัวอย่างการสอนของสมเด็จโตบ้างสิ บางทีอาจจะนำไปใช้ในกรณีอื่นได้อีกกระมัง วันหนึ่งท่านสมเด็จเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านเดินผ่านไปยังวัดชนะสงคราม ท่านได้ยินพระสวดตลกคะนองกันอื้ออึงอยู่ในวัด ฟังแล้วรู้สึกสลดใจ ทำไมพระจึงทำอย่างนี้ได้หนอ ท่านเดินเข้าไปทันทีทันใดเลยก็ไม่ได้จึงค่อยๆเดินเข้าไป พอไปถึงก็ทรุดตัวนั่งยองๆ แล้วประนมขึ้นว่าสาธุ สาธุสาธุ โดยไม่ต้องพูดอะไรออกมาเลย แล้วท่านก็ลุกขึ้นเดินจากไป ปล่อยให้พระเหล่านั้นและญาติโยมที่นั่งฟังตะลึงงงงันกันไปหมด ความสังเวชใจเกิดขึ้นในท่ามกลางประชุมชน โดยเฉพาะพระเหล่านั้นเกิดความละอายเป็นอย่างยิ่ง ไม่อาจอยู่มองหน้าผู้คน บ้างก็สึกไป ที่ไม่สึกก็เลิกสวดตลกคะนองอีกโดยเด็ดขาด กลับตัวประพฤติปฏิบัติกันเสียใหม่ นี่ลองถ้าสมเด็จโตท่านไปถึงแล้วก็ด่าว่าพระเหล่านั้นเสียยกใหญ่ คงจะไม่ได้ผลออกมาอย่างนั้นเป็นแน่แท้ เพราะมันเหมือนกับไปห้ามมิให้สวดอย่างนั้น แต่มนุษย์นั้นยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ยิ่งกระทำใหญ่นั่นเป็นอย่างนั้น ให้สาธุ สาธุ สาธุ เพียงสามคำเรียบร้อยหมด ให้เขารู้สึกละอายได้ผลดีกว่าให้เขาเกิดความเจ็บใจ จะสอนคนให้ได้ผลต้องสอนให้ถึงดวงใจของเขาด้วย อยู่ที่ใจ ใจย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด สิ่งทั้งมวลสรุปลงอยู่ที่ใจ จะแก้ไขอะไรจะต้องการทำสิ่งใด ในขั้นตัดสินใจนั้นใจเป็นใหญ่หมด ดังนั้นดวงใจจึงเป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้ให้ดี ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากละอองธุลีแห่งกิเลสตัณหาให้มากที่สุด เพราะเมื่อดวงใจงดงาม สิ่งอื่นทั้งหมดจะดีงามตามไปด้วย หากดวงใจต่ำทราม สิ่งอื่นก็ชั่วทรามตามเป็นเงา อย่างไรก็ตาม สิ่งแวดล้อมก็มีความสำคัญด้วย มีผลกระทบต่อจิตใจมากเหมือนกัน โดยเฉพาะแก่ผู้ที่มีกำลังใจอ่อนแอ จะถูกสิ่งแวดล้อมรุมเร้าให้ดีหรือเลวได้ง่ายดาย แต่สำหรับผู้มีกำลังใจอันเข้มแข็ง ฝึกจิตจนมีคุณภาพในระดับดีงามมากแล้ว สิ่งแวดล้อมจะเลวอย่างไร ก็ทำอันตรายใดๆไม่ได้ เรียกว่าพ้นจากผองภัย เรื่องอยู่ที่ใจนี้มีอยู่ว่า วันหนึ่งสมเด็จโตท่านเดินผ่านหลังโบสถ์ เห็นพระกำลังเตะตะกร้อกันอย่างสนุกสนาน นายทศซึ่งเดินไปกับท่านด้วยรู้สึกแปลกใจที่ท่านไม่ว่าอะไร ทั้งๆที่การเตะตะกร้อนั้นมันผิดพระวินัย จึงถามท่านไปว่า ทำไมไม่ห้ามพระเตะตะกร้อ ถึงเวลาเขาก็เลิกเอง ถ้าไม่ถึงเวลาเขาเลิกเราไปห้ามเขา เขาก็ไม่เลิก ท่านตอบนายทศอย่างนั้น จะเลิกไม่เลิกมันอยู่ที่ใจของเขา ต่อมาพระกลุ่มนั้นได้ใจ คิดว่าสมเด็จโตไม่ว่าอะไรจึงเล่นเตะตะกร้อกันอีก แต่คราวนี้ สมเด็จโตท่านไม่ปล่อยเหมือนคราวก่อน ท่านให้เด็กไปเรียกพระเหล่านั้นมาแล้วให้เด็กยกน้ำร้อนน้ำชาและน้ำตาลทรายมาถวาย สักครู่สมเด็จโตได้ถามขึ้นว่า นี่คุณ ตะกร้อนี้หัดกันนานไหม พวกพระต่างมองตากันรู้สึกอาการชักจะไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่าสมเด็จโตจะเล่นไม้ไหน ได้แต่นั่งทำตาปริบๆลูกไหนเตะยากกว่ากันลูกข้างลูกหลังน่ะ สมเด็จโตหยอดเข้าไปอีกพระเหล่านั้นไม่พูดอะไรหน้าถอดสี รู้สึกละอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีเสียให้ได้ โดยปกติสมเด็จโตท่านไม่ค่อยได้ว่ากล่าวอยู่แล้ว ท่านไม่เคยปากเปียกปากแฉะอย่างพระเจ้าอาวาสทั่วๆไป นานๆครั้งจะว่ากล่าวกันที ยิ่งท่านไม่ค่อยได้ว่ากล่าวตักเตือน ยิ่งทำให้ละอายอย่างมาก ปรากฏว่า ต่อมาพระวัดระฆังเลิกเตะตะกร้อกันอย่างเด็ดขาด นี่คือวิธีสอนแบบเซนที่จี้จุดไปถึงใจดำ จนรู้สึกขึ้นเอง เมื่อใจเกิดความละอายเกรงกลัวต่อบาปต่อพระวินัย บุคคลก็จะเลิกกระทำสิ่งเลวทราม ใจที่ดีย่อมทำแต่สิ่งที่ดีใจที่ชั่วย่อมทำแต่สิ่งที่ชั่ว รู้จักยอม สมเด็จโต ท่านมีวิธีระงับคดีเหตุได้อย่างชนิดที่เราคิดไม่ถึงว่าท่านจะตัดสินอย่างนั้น อย่างเรื่องพระทะเลาะกันขั้นรุนแรง จนถึงเลือดตกยางออกเพราะมีการใช้กำลังตีศีรษะกันจนหัวร้างข้างแตก สมเด็จโตท่านกลับตัดสินให้พระที่ถูกตีศีรษะแตกว่าเป็นคนผิด เรื่องมีอยู่ว่า พระที่ถูกตีนั้นไปฟ้องสมเด็จโตว่าพระรูปหนึ่งตีท่านจนศีรษะแตก อยากให้สมเด็จโตซึ่งเป็นผู้ปกครองลงโทษ แต่สมเด็จโตท่านกลับว่าก็คุณตีเขาก่อนนี่ พระรูปนั้นงงไปเลย ได้เรียนว่าผมไม่ได้ตีเขาก่อนเขาตีผมก่อนต่างหาก แต่สมเด็จโตก็ยังยืนกรานอยู่เช่นเดิม ทำให้พระลูกวัดนั้นไม่พอใจมาก คิดว่าสมเด็จโตไม่ยุติธรรมตัดสินผิดไปจากหลักความเที่ยงธรรม จึงไปฟ้องท่านสมเด็จพระวรรณรัตน์เส้ง แห่งวัดอรุณ สมเด็จเส้งท่านได้ถามสมเด็จโตว่า ท่านรู้ได้อย่างไรว่าพระรูปนี้ตีพระรูปนั้นก่อน สมเด็จโตท่านตอบว่ารู้ได้ตามพุทธฎีกาที่ว่า เวรไม่ระงับเพราะการจองเวร เวรต่อเวรมันตอบแทนกัน สมเด็จเส้งได้ยินเช่นนั้นก็จนด้วยเกล้า และเห็นด้วยกับสมเด็จโตจึงให้จัดการระงับเหตุอธิกรณ์ไปให้เสร็จสิ้น สมเด็จโตท่านสั่งสอนพระทั้งสองรูปนั้นมิให้จองเวรกัน แล้วให้เงินทำขวัญแก่พระที่ถูกตีแล้วท่านกล่าวว่า ท่านทั้งสองไม่ผิด ฉันเป็นผู้ผิดเองเพราะฉันปกครองไม่ดี ประโยคนี้แหละจับใจจริงๆ พระทั้งสองรูปเมื่อฟังแล้ว หากไม่เกิดสังเวชน้ำตาก็น่าจะไหลออกมาบ้าง เพราะมันแสดงถึงน้ำใจของท่านที่มีต่อพระลูกวัดนั้นมากด้วยเมตตาจริงๆ แทนที่ท่านจะโทษพระที่ตีเขาท่านกลับมาโทษตัวเองอย่างนี้ น้ำใจเมตตาปราณีนั้นจะมีมากขนาดไหน อย่างไรก็ตาม ในเรื่องนี้แสดงว่าการรู้จักยอมนั้น ทำให้ยุติเรื่องราวได้ เพราะคนเรานั้นมากด้วยมานะทิฏฐิเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีแห่งตัวเอง ไม่ใครจะยอมกันได้ง่ายๆ เพราะคิดว่าเองแน่ข้าก็แน่เหมือนกัน เลยเจ็บตัวกันทั้งสองฝ่าย ธรรมะจากหมา อันที่จริง ธรรมะนั้นมีอยู่ในทุกหนทุกแห่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถหยิบมาเป็นข้อธรรมให้ขบคิดได้เสมอ ถ้าเรารู้จักฉุกคิด รู้จักสะกิดใจตัวเองให้ตื่นตัวอยู่เสมอ ดูอย่างกิริยาอาการของหมา สมเด็จโตท่านยังเอามาเป็นคำสอนได้ มีเรื่องเล่าว่า มีพระสองรูปทะเลาะกัน แล้วเกิดความไม่สบายใจมาก พระรูปหนึ่งได้ไปหาสมเด็จโต ด้วยหวังจะได้รับคำสอนที่นำความสบายอกสบายใจมาให้ พระรูปนั้นได้กราบเรียนต่อสมเด็จโต ต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่า หมู่นี้เกล้ากระผมไม่ใคร่จะสบายใจเลย ทำอย่างไรจึงจะได้สบายใจบ้าง คำแนะนำของสมเด็จโตน่าตกใจมากคือ ท่านให้เอาอย่างหมา โดยท่านบอกว่า อยากจะสบายก็ทำอย่างหมาสิจ๊ะ ธรรมดาหมาเมื่อมันกัดกันแล้ว ถ้าหมาตัวหนึ่งทำแพ้ แล้วนอนหงายเสีย เจ้าตัวชนะก็ขึ้นคร่อมอยู่ข้างบน แล้วคำรามทำอำนาจ เจ้าตัวข้างล่างนั้น บางทีมันก็แหนบกัดเองได้บ้างเสียอีก ทำอย่างนั้นสิจ๊ะ จริงอย่างที่ท่านว่า นี่เป็นธรรมะง่ายๆที่เราน่าจะนำมาปฏิบัติกันในชีวิตประจำวัน รู้จักแพ้เสียบ้างมันจะเป็นอะไร มันจะตายไหม คนที่รู้จักแพ้เสียบ้างนั้น ก็คือคนที่รู้จักยืดหยุ่นชีวิต ไม่ทำชีวิตให้แข็งโป๊ก เมื่อเจอปัญหาจะได้ไม่แตกเปรี้ยง เรื่องธรรมะจากหมาจะเห็นได้ว่า สมเด็จโตนั้นท่านอยู่อย่างเซน อยู่อย่างเซนนั้นอยู่อย่างไร ก็อยู่อย่างวิปัสสนา รู้จักขบคิดข้อธรรมจนแตกฉานแล้วบรรลุธรรม คนเราถ้าอยู่อย่างวิปัสสนาได้ ไม่ช้านานจะสามารถบรรลุธรรมได้ทุกคน ไม่ระดับใดก็ระดับหนึ่งโปรดติดตาม ปรัชญาธรรมสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ตอนที่3ในคลิปต่อไป